สวัสดีครับ เรียนครูที่เคารพกระผมนายพีรพงศ์ เลาแก้วหนู ศึกษาชั้นสปกช่างไฟฟ้ากำลัง จากวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ รหัสประจำตัว ศูนย์หกเก้า ครับ วันนี้ครับกระผมจะมาใช้โปรแกรม ISIS ในการเขียนวงจรการรับสัญญาณอินพุต โดยมีสวิตช์สองตัวครับ เชิญคุณครูรับฟังรับชมได้เลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะเข้าไปในตัวโปรแกรม ISIS ก่อนเลยครับ เข้าไปในตัว P นี้นะครับ อุปกรณ์ตัวแรกนะครับเป็นบอร์ดครับ พิมพ์ว่า สิบหก F แปด เจ็ด เจ็ด A ครับ กดเลือกโอเค แล้วมากดวางไว้ครับ อุปกรณ์ตัวต่อมาเข้าเป็น อาร์ เอ็กซ์ แปด ครับ กดเลือกโอเคครับ และวางให้ตรงกันนะครับ ตัวต่อมาก็เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ หลอด แอล อี ดี นั่นก็คือ บี เอ อาร์ จี ครับ จะเห็นได้ว่าหลอด แอล อี ดี นี้นี่มีหลอดสีเขียวกับสีแดงครับ จะใช้หลอดสีแดงก็ได้ครับ ผมจะใช้สีเขียวแล้วกันครับ กดโอเคครับ โอเค แล้วเข้าไปตัว Terminal Mode ครับ กล่าวครับ จะเห็นได้ว่า ตัววงจรจะมีลักษณะคล้ายกับวงจรไฟกระพริบครับ แต่วงจรนี้นะครับจะมีลักษณะแตกต่างนั่นก็คือ จะมีตัวสวิตช์เพิ่มมาสองตัวและตัวต้านทานครับ ตัวต่อมาก็เป็นตัวตัวต่อมาก็เป็นตัวต้านทานนะครับ อาร์ อี button โอเคครับ วงจรนี้จะมีแหล่งจ่ายเพิ่มเข้ามาด้วยครับ เข้าไปที่ตัว Terminal Mode ครับ Power ครับ และกราวครับ เราจะทำมาทำการต่อวงจรตามขวาคนเลยครับ จะต่อเหมือนวงจรไฟกระพริบเลยครับ ต่อหลอด แอล อี ดี เข้ากับกราวด์ และต่อตัว แหล่งจ่ายเข้าตัวต้านทานครับ ต่อตัว ต้านทานเข้ากับตัวสวิตช์ครับ และต่อตัวสวิตช์เข้ากับตัว กราวด์ครับ ครับตัววงจรก็เสร็จสิ้นแล้วครับ จากนั้นเราก็จะไปทำการเขียนโค้ดโดยใช้โปรแกรม พี ซี ดับเบิลยู ครับ PICWizard ครับ กด Save ไฟล์นะครับ พิมพ์ไปว่า ตัว L E D ห้าครับ กด Save กดเลือกไฟล์ที่ Save ครับ ที่ พี ซี นี่คือตัว พี ไอ ซี บอร์ดที่เราเลือกใช้นะครับ ว่าเช็คดูนะครับว่า ถูกต้องหรือเปล่าครับ นี่คือตัวที่ เราใช้นะครับกดโอเค ได้ทำการลบโค้ดตรงนี้นะครับ โค้ดผมได้ทำการเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการก๊อปวางได้เลยครับ และทำการเช็คโค้ดนะครับ เข้าไปที่คอม พิวครับ กด Build All นะครับ เพื่อทำการเช็คโค้ดนะครับ ครับ โค้ดขึ้นว่าศูนย์ error แสดงว่าโค้ดนี้ใช้ได้ครับ และเราจะเข้าไปในตัว ISIS เพื่อทำการทดสอบตัว วงจรนะครับ ก่อนที่จะทำการทดสอบวงจรเราก็จะมาทำการเปลี่ยนค่าตัว บอร์ดก่อนนะครับ จาก หนึ่งเมกะเฮิรตซ์เปลี่ยนเป็น ยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์ และไฟล์ที่เราเซฟไว้นะครับ เราจะใช้เป็นไฟล์ X นะครับ Open โอเค แล้วตัว อาร์ เอ็กซ์ แปด นี้นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็น สามร้อยยี่สิบ หรือ สองร้อยยี่สิบ ก็ได้ครับ กดโอเค ครับ แล้วก็กด ตีเพื่อทำการ ทดสอบตัววงจรนะครับ กดตรงที่สวิตช์ตรงนี้นะครับ ถ้ากดตัวนี้ติด แล้วกดตรงนี้ปิด แสดงว่าตัว โปรแกรมตัวโค้ดที่เราเขียนถูกต้องนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ